เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้เรากลับมาต่อกันใน Roblox กับ map Pet Simulator X ครับผมหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ทำภารกิจปลดล็อก Hoverboard ไปนะครับสำเร็จไปแล้ว สอง ภารกิจครับยังเหลืออีก หนึ่ง ภารกิจนั่นก็คือ Find the one hundred Easter Egg นั่นเองครับสำหรับ quest นี้เขาให้เราตามหาไข่หนึ่งร้อยฟองครับผมผมไม่แน่ใจนะว่ามาตามหาที่โลกธรรมดาได้ไหมหรือว่าได้เฉพาะโลก hardcore ก็เดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับจริงๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจจะมาบอกคุณผู้ชมเฉยๆนะครับว่าจุดเกิดไข่มันอยู่ตรงไหนบ้างแล้วการหาไข่เนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับเวลาดำเนินไปแปดนาทีกว่าแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะหาทันนะครับโอเคไปเริ่มกันเลยครับถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับตรงนี้หนึ่งฟองครับผมต้องบอกก่อนนะว่าไข่มันจะ random เกิดนะครับของคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่เกิดเหมือนกับของผมเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมีความคล้ายกันอยู่ครับถ้าของผมเกิดตรงนี้แล้วของคุณผู้ชมไม่เห็นตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดบริเวณตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้นะครับจะอยู่แถวๆกันนะครับประมาณนี้นะครับผมจะมีฟองเล็กกับฟองใหญ่สลับกันไปนะครับแล้วในไข่ไม่ใช่ว่าเราเปิดเนี่ยจะได้แค่นี้นะครับมันมีโอกาสได้กิฟต์ด้วยนะครับถามว่าผมรู้ได้ไงผมเปิดแล้วได้มาแล้วนะครับผมอีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับเห็นมากบตาผมไม่แน่ใจว่าได้กิฟต์เนี่ยผู้พัฒนาเขาตั้งใจใส่ไว้ในไข่เป็น Easter egg หรือว่าเป็น bug ของเกมนะครับถ้าผู้พัฒนาเขาใส่เอาไว้เป็น Easter egg ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับทุกคนด้วยนะครับทุกคนมีโอกาสได้กิฟต์นะครับแต่ถ้าเป็น bug ครับอันนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจนะครับผมคิดว่าผู้พัฒนาน่าจะแก้ไข bug แล้วนะครับโอเคเรามาเริ่มหาไข่กันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวนะผมเก็บแล้วหนึ่งฟองเนาะเราลอง warp ไปที่ hardcore ดูซิจะต่อกันไหมเพื่อที่จะได้รู้ไงครับว่าเราสามารถหาโลกธรรมดาได้เป็นการต่อ quest ของ quest ที่สามนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ผ่าน quest นะครับไม่เป็นไรนะครับผมเราก็ค่อยกลับมาหาใหม่นะครับรอไปอีกสี่ชั่วโมงนะครับมีเพื่อนๆบางคนคอมเมนต์บอกกันเข้ามานะครับว่าทำไมเก็บไข่ไปแล้วไม่ผ่าน quest นะครับต้องบอกอย่างนี้ quest เนี่ยมันไม่สามารถข้ามได้นะครับคือเพื่อนๆจะต้องสำเร็จ quest ที่หนึ่งกับ quest ที่สองก่อนนะครับผมแล้วก็ไปส่ง quest ให้เรียบร้อยนะครับผมจากนั้นก็ค่อยมาต่อ quest ที่สามนะครับไม่ใช่ว่าทำ quest ที่สามไปแล้วแล้วก็หวังว่าจะไปทำ quest ที่หนึ่งกับ quest ที่สองแล้วก็ผ่าน quest ที่สามเลยอันนี้ไม่ได้นะครับโอเคได้นะทุกคนครับสำหรับการหาไข่เนี่ยไม่ว่าจะหาโลกธรรมดาหรือว่าโลก hardcore ได้เหมือนกันหมดนะครับผมตรงนี้อีกหนึ่งฟองนะครับก็เดี๋ยวจะ speed คลิปเลยโอ้โหได้บิติกอ oh my god เป็นตัวทองซะด้วยทำไมไม่เป็น rainbow ครับเนี่ยโลภมากอีกแล้วมันจะเกิดบริเวณตรงนี้ด้วยนะครับสังเกตดีๆนะครับผมมาดูด้านขวาตรงนี้มีไหมด้านขวาตรงนี้มีหนึ่งฟองเราจะไล่ไปทีละจุดนะครับสำหรับเทคนิคการหานะครับพยายามทำหน้าจอสูงๆเข้าไว้อย่าวิ่งไปยาวๆนะครับผมวิ่งแบบว่าดูคร่าวๆแบบนี้ไม่เอานะครับมันจะเสียเวลาในการหาของเราครับเราหาแบบให้เคลียร์ไปเลยว่าจุดนี้มีไหมโอเคตรงนี้ไม่มีมีหนึ่งฟองเราก็ไปดูอีกโซนหนึ่งตรงนี้นะครับผมคิดว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีนะ ไม่มีโอเค อีเวนต์จะอยู่หนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเราเก็บไม่ครบ อีเวนต์ก็จะหายไปนะครับ มาเก็บใหม่ก็ต้องเก็บหนึ่งร้อยฟองนะทุกคน ไม่สามารถต่อ quest กันได้นะครับผม เราจะไล่จากซ้ายไปขวาหรือขวามาซ้ายก็ได้นะครับ วิ่งหาแบบนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาคุณผู้ชมเนาะ คาวาอี้เวิลด์โลกสุดท้ายกับแปดฟองสุดท้ายครับ มาดูกันว่าจะครบไหมนะครับทุกคน เท่าที่ผมสังเกตมานะครับ ผมเก็บไข่มาประมาณสี่กว่ารอบเนี่ย ไข่จะเกิดแค่ซ้ายกับขวานะครับ จะไม่มีไข่ฟองไหนพิสดารไปเกิดบนหลังคา หรือว่าอยู่ตามที่ต่างๆที่มันอยู่ลึกๆ ทุกคนไม่ต้องไปหานะ หาแค่ซ้ายกับขวานะครับ แต่เพื่อความชัวร์ไปเช็คก็ดีเหมือนกันนะครับผม เขาจะไม่เอาไปไว้ในที่ที่เราปลดล็อกไม่ได้ด้วยนะครับ เท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยนะครับโอเค เก็บมาอีกหนึ่งแล้วนะครับ ด้านหลังตรงนี้มีไหมไม่มีแล้ว เดี๋ยวลองเข้ามาดูด้านใน ด้านในเนี่ยผมจำได้ว่ามีอยู่ ตรงนี้ปะ ไม่มี อันนี้เรายังปลดล็อกไม่ได้นะครับ เขาไม่ได้เอาไปไว้ด้านในนะครับผม ไม่ต้องแบบมาเสียเวลาตีกล่องเลยตรงนี้ แต่ฝั่งนี้น่าจะมี ใช่ไหมเอ่ย หรือผมจำผิด เดี๋ยวนะ ดูก่อน โอเค ไม่มีจำผิดนะครับ น่าจะอยู่อีกซอยหนึ่งมันมีอยู่ซอยหนึ่งที่มีไข่แน่ๆครับทุกคน เดี๋ยวเก็บฟองนี้ก่อน บางฟองนี่ก็เนียนมากเลยนะครับ สีเขาจะกลืนไปกับแมปเลยนะครับ ทุกคนต้องมาชิดมากๆอ่ะถึงจะรู้นะ บางทีเรามองผ่านนี่ไง อยู่ซอยนี้จริงด้วย โอเค เหลือห้าฟองสุดท้ายแล้วนะครับ สองฟองสุดท้ายครับผมทุกคน น่ากลัวมากเลยครับ กลัวว่าจะไม่ครบไงทุกคนครับ บางทีผมอาจจะมองพลาดไปนะครับผม แต่ผมคิดว่าน่าจะครบนะ นี่ เหลือหนึ่งฟองแล้วทุกคน ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม drop แต่ลูกเจี๊ยบครับ ได้ mythical มาสามตัว นี่ไงฟองสุดท้ายโอเค โอ้โห เปิดไข่แปดใบ เดี๋ยว ผมไม่มี game pass เปิดไข่แปดใบแล้วเปิดได้ไง <laughs> บั๊กหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ถ้าใครหาครบหนึ่งร้อยแล้วได้เปิดไข่แปดใบเหมือนผมช่วยคอมเมนต์บอกไว้ทีนะครับ จะได้รู้ว่าไม่บั๊กนะครับผม โอเคทุกคนครับ เรากลับไปส่ง quest กันนะครับผม เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ สำหรับไข่เวลาจุดที่มันเกิดเนี่ย มันจะเกิดแค่บริเวณซ้ายกับขวานะครับทุกคน ไข่ที่จะเกิดตรงกลางก็คือสุดของโซนนั้นๆ อย่างเช่นคาวาอี้นะครับผม เมื่อกี้นี้มันเกิดตรงนี้ใช่ไหม หรือถ้าทุกคน warp ไปที่ Noodle World เนี่ย โลกสุดท้ายนะครับ ในโซนสุดท้ายตรงนี้ก็จะเกิดตรงนี้เหมือนกันนะครับมันจะเกิดจุดสุดท้ายของโซนนั้นๆนะครับ ผมอธิบายแบบนี้ก็แล้วกันเนาะ ถ้าเพื่อนๆจะหาช่วงแรกๆตรงกลางแบบเนี้ย ไม่ต้องไปหานะครับ มันไม่มีแน่นอน มันจะมีแค่ซ้ายกับขวานะครับ โอเค ไปส่ง quest กันครับ เรา warp มาอีเตอร์ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องเดินแล้วนะครับ ถ้าเราทำภารกิจปลดล็อกแล้วนะครับ สามารถ warp มาได้เลยนะทุกคน โอเค ส่ง quest ครับผม เข้ามาใกล้ๆ จากนั้น เย้ กด E ส่ง quest เข้ามาด้านในครับผมนี่เราก็จะได้รับ hoverboard แบบนี้ครับผมสำหรับใครที่เปิดไข่ตรงนี้แล้วได้แมวยักษ์เนี่ยผมต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เลยทุกคนเราได้ mythic สามตัวเองนะครับ golden หนึ่งนะครับโอกาสในการออกครับผมผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยจริงหรือเท็จนะครับโอกาสในการ drop แมวยักษ์เนี่ย ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนควรฟังหูไว้หูนะครับบางทีก็อาจจะไม่ใช่ข้อมูลจริงก็ได้นะครับฟังไว้คร่าวๆก็แล้วกันเนาะโอกาสในการ drop แมวยักษ์เปิดไข่ตรงนี้นะครับตอนนี้ผมได้ hoverboard มาแล้วเรามาดู hoverboard bunny สุดน่ารักกันครับผมเป็นแบบนี้เลยทุกคนไหนขอทดสอบความเร็วหน่อยนะครับโอ้โหรู้สึกเหมือนเร็วมากเลยอะเดี๋ยวนะต้องลงจาก hoverboard ก่อน warp มาที่โลกแรกจุดแรกเร็วอยู่นะถือว่าใช้ได้อยู่นะครับก็โอเคอ่ะเดี๋ยวมันเร็วกว่าอันนั้นหรือเปล่าหรือว่าช้ากว่าทดสอบหน่อยครับ hoverboard doodle พอๆกันผมคิดว่าความเร็วนี่น่าจะเท่ากันนะแต่ผมจะใส่ bunny ก็แล้วกันน่ารักกว่านะครับคุณผู้ชมเอาละครับและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาเป็น guideline ให้กับเพื่อนๆคร่าวๆวิธีการเก็บไข่มีประมาณนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับบาย